คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าทุกครั้งที่คุณส่องกระจกในห้องน้ำออฟฟิศแล้วเห็นเงาแปลกๆ ยืนอยู่ข้างหลังคุณ ตลอด สามสิบ วันติดต่อกัน ชีวิตคุณจะเป็นยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณนก พนักงานฝ่ายบัญชีธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในออฟฟิศใจกลางกรุงเทพ คุณนกเป็นคนจริงจังกับชีวิต มีเหตุผลและไม่ค่อยเชื่อเรื่องงมงายเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้เธอต้องทำงานหนักเพื่อส่งเงินไปรักษาแม่ที่ป่วย ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่แสนจะธรรมดา ขณะที่คุณนกกำลังล้างมือในห้องน้ำหญิงของออฟฟิศ สายตาเธอก็พลันเหลือบไปเห็นเงาทะมึน ร่างสูงโปร่ง ยืนอยู่ข้างหลังเธอในกระจก เธอหันขวับกลับไป แต่ก็ไม่มีใคร เธอคิดว่าตัวเองตาฝาดไปเอง แต่แล้ววันรุ่งขึ้น วันต่อๆไป มันก็ยังคงปรากฏอยู่ที่เดิม ทุกเช้าที่เธอเข้าห้องน้ำ ในช่วงสัปดาห์แรก คุณนกเริ่มรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกแปลกๆในห้องน้ำ แม้จะเป็นตอนกลางวัน บางครั้งเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนชื่อของเธอถูกเรียกจากในกระจก นอกจากนี้ของใช้ส่วนตัวของเธอบางชิ้นที่วางไว้ในล็อกเกอร์ที่ออฟฟิศก็มักจะหายไป หรือไม่ก็ถูกย้ายที่อย่างลึกลับ เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตว่าคุณนกดูเหม่อลอย และซูบผอมลง มีข่าวลือว่าพนักงานเก่าที่เคยใช้โต๊ะคุณนกก่อนหน้านี้ลาออกไป เพราะเจอผีในออฟฟิศทำให้คุณนกเริ่มคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของพนักงานคนนั้นที่ตามมาหลอกหลอน ในวันที่ สิบห้า ของเหตุการณ์ ขณะที่คุณนกกำลังส่องกระจกตามปกติ เงาสีดำนั้นกลับขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเงาในกระจกบดบังใบหน้าของเธอ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงเรียกชื่อที่ดังชัดขึ้น พร้อมกับลมหายใจเย็นยะเยือกที่ปะทะต้นคอ คุณนกกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งออกมาจากห้องน้ำอย่างไม่คิดชีวิต หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ทวีความรุนแรงขึ้น เงาในกระจกเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้น มีดวงตาสีแดงฉานจ้องมองมา และเริ่มตามเธอไปที่อื่นในออฟฟิศ ไม่ใช่แค่ในห้องน้ำอีกต่อไป เพื่อนร่วมงานเริ่มเห็นคุณนกคุยคนเดียว หรือสะดุ้งสุดตัวเหมือนมีคนมาจับต้อง กล้องวงจรปิดในลิฟต์เคยจับภาพเธอยืนอยู่คนเดียว แต่กลับเหมือนมีเงาดำทาบทับอยู่ข้างๆเธอ คุณนกตัดสินใจปรึกษาป้าสมศรีแม่บ้านเก่าแก่ของออฟฟิศที่อยู่มานานกว่า สามสิบ ปี ป้าสมศรีเล่าเรื่องที่ถูกเก็บเป็นความลับมานาน ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีพนักงานคนหนึ่งชื่อน้องแป้ง เสียชีวิตในห้องน้ำนี้ ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ถูกปิดเป็นความลับ และในคืนนั้นเอง คุณนกก็ฝันเห็นน้องแป้ง มายืนอยู่ข้างเตียง พร้อมรอยยิ้มเศร้าๆ และชี้ไปที่กระจกในห้องน้ำของเธอที่บ้าน คุณนกค้นประวัติของน้องแป้งอย่างลับๆ จนพบว่าน้องแป้งถูกเพื่อนร่วมงานคนสนิทหักหลังเรื่องงานสำคัญ และถูกใส่ร้ายจนต้องลาออก ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ และภายหลังถูกพบเป็นศพในห้องน้ำออฟฟิศ ที่แท้แล้ว เงาในกระจกไม่ได้ต้องการจะหลอกหลอน แต่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อเปิดเผยความจริง และชำระแค้นให้กับเธอ ในคืนที่ สามสิบ คุณนกตัดสินใจเผชิญหน้ากับเงาในห้องน้ำออฟฟิศ เธอเตรียมหลักฐานที่รวบรวมได้เกี่ยวกับคดีของน้องแป้งมาด้วย เมื่อเธอส่องกระจก เงาดำก็ปรากฏขึ้น พร้อมดวงตาที่แดงก่ำ เธอยื่นเอกสารหลักฐานให้เงาในกระจก และกล่าวกับมันด้วยความกล้าหาญว่า ฉันจะช่วยเธอ บอกมาว่าต้องทำยังไง ทันใดนั้น เงาก็พุ่งออกจากกระจกเข้ามาหาเธอ คุณนกรรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนแห่งความมืดมิดชั่วขณะ ก่อนจะตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล พร้อมกับข่าวที่ว่า อดีตผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัท ได้สารภาพเรื่องราวการกลั่นแกล้ง และบีบคั้นนางแป้งจนเสียชีวิต หลักฐานที่ถูกเก็บซ่อนมานานก็ถูกเปิดเผย เธอมองไปที่กระจกในห้องน้ำของโรงพยาบาล คราวนี้ไม่มีเงาใดๆอีกแล้ว แต่ในบางครั้ง เธอก็ยังรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆคอยปกป้องเธออยู่ บางทีเรื่องลึกลับไม่ได้มีไว้แค่หลอกหลอน แต่มันอาจจะซ่อนความจริงที่รอวันถูกเปิดเผยอยู่ได้นะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนๆที่แฝงด้วยความลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องหลอนหลอนล่อนหลอนหลอนของเราไว้นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นในกระจกอาจไม่ใช่แค่เงาของเราคนเดียว